และปิดท้ายช่วงนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะคะพาไปไหว้ขอพอรพระโพธิสัตว์กวนอิมปังเสวยสุขอิริยาบถนอนนะคะสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนกันนะคะแล้วก็ได้มาร่วม ฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองค่ะนอกจากจะไปไหว้ขอพรพระแม่กวนอิมแล้วนะคะเรายังพาคุณผู้ชมค่ะไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบองค์พระยลไยภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าพระเงินใหญ่นะคะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนะคนปรปฐมกันค่ะวันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนะคนปรปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระยูไลภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นรัประทานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัศมาธิาวนาพระมเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิตเตสวนควนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ ญาติยโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่ออยู่ไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกรญาติยโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอก,กับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่ง ยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม่เจ็บป่วยก็ขอให้เจอะเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยลไยภัยสัจย,ยะครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์ควนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทย ใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งรุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท,ท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยุไลภัยสัตว์กุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตสวนกวลอิมได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ